วันนี้พามาตี้กาดนัดทุ่งฟ้าบัวสันป่าตองนะครับ สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการแกะการหยังที่ต้องการใจ๊สิ่วนะครับ จะเป็นสล่าหรือว่าจะเป็นคนที่ชอบแกะไม้ครับ หรือว่าเพื่อนๆ หลายคนครับ เคยสอบถามผมในเรื่องของสิ่วกาดงัวครับ วันนี้ปามาให้ดูครับ มีหลายขนาด จะวางเรียงกันอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ น้องครับ ราคาสิ่วนี่อย่างใดครับ อย่างบ่าเต้าอย่างนี้เนาะ อ๋อ ราคามันจะมีอยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นหน้าอะไร
จะเป็นหน้าไปเลยนะครับ อ๋อ
หน้าไปเลย
นะครับ ราคาจะมี 40 50 60 70 นะครับ ไล่ไปจนถึง 250 บาทนะครับ ก็หน้ามันก็คือยิ่งใหญ่ขึ้นก็จะแปงขึ้นเนาะ ครับผม อันนี้สิ่วจากตางใดครับ
นี่สิ่วบ้านนะครับ สิ่วบ้านล้องนะครับ
บ้านล้องเนาะ บ้านล้องตี๋มีดอ่ะ
ครับ
อ๋อ สิ่วของสันป่าตองเฮานะครับ ครับ ก็ปาขึ้นมาดูนะครับ ลวดให้ดูบรรยากาศของโซนนี้นะครับ โซนนี้จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ขึ้นมาตางเหนือเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของกาดงัวครับ ดูกันนะครับ ใครใค่เห็นเรื่องว่าสิ่วเรื่องหยังก็แวะมาซื้อ ราคาก็มีตั้งแต่ 40 บาทจนถึง 200 กว่าบาทนะครับ ว่ากันไปตามหน้าสิ่วครับ มีทุกขนาดนะครับ ตั๋ว U ตั๋ว V ตั๋วหยังนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ในโซนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเหล็ก เป็นมีด เป็นขบก เป็นเสียม เป็นอะไรอย่างนี้ครับ ดูได้ครับ ครับผม มีทุกวันเสาร์นะครับ จาวบ้านฮ้องว่ากาดงัวสันป่าตอง แต่คนทั่วไปก็ฮู้จักกันว่าตลาดนัดทุ่งฟ้าบด มีวันเสาร์นะครับ เข้าตั้งแต่เจ๊ามืดนะครับ สัก 11 โมงอย่างนี้ก็จะเลิกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องมือทางด้านเกษตรนะครับ ครับ อย่างใดก็ติดตาม ผมจะเอารายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงาน บ่ว่าจะเป็นของเฮือนหรือว่าของไม้ของบ้านเฮาครับผม วันนี้สวัสดีครับ